สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ ซึ่งชาวราศีมีนนะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ 15 นะคะ มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอแล้วแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ว้าว ใบแรกก็ปังมากเลยนะคะ 10 เหรียญ ว้าว 9 เหรียญ การเงินเด่นมากๆนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะ ว้าว เพจ Eight of Wands Five of Wands Seven of Swords Six of Pentacles Four of Cups สี่ถ้วย Eight of Swords Queen of Pentacles ว้าว การเงินเด่นมากๆนะคะ Strength ไพ่ Major Arcana นะคะ จะมี Strength นะคะ มี Strength มี1ใบนะคะ ซึ่งหมายถึงนะคะ เมื่อคุณเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ คุณนะคะจะก้าวข้ามผ่านปัญหา คุณจะแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับคุณได้ สถานการณ์ที่ มันไม่ดีนะคะ อุปสรรคนะคะ ต่างๆนะคะ คุณจะสามารถจัดการได้นะคะ ด้วยความเก่งความชาญฉลาดของคุณนะคะ แม้กระทั่งความอ่อนโยนของคุณด้วยนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีไหวพริบนะคะเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคะ ปัญหาใดๆคุณสามารถจัดการได้แน่นอนนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ10เหรียญ การเงินดีมากๆปังมากๆนะคะ ครอบครัวดีนะคะอบอุ่นนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มรดกด้วยนะคะหรือไม่ก็ ถ้าสำหรับใครที่ อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะจากครอบครัวของคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ การเงินปังมาก นะคะ ทั้ง10เหรียญทั้ง9เหรียญนะคะบางคนโสดนะคะบางคนโสด คุณก็จะโสดอย่างมีความสุขโสดอย่าง ไม่ได้ สนใจในเรื่องของความรักเลยนะคะเพราะว่าฉันมีเงินฉัน ก็มีความสุขแล้วนะคะรวยๆสวยๆรวยๆ หล่อๆนะคะ แต่บอกเลยว่าปังมากๆนะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ อาจจะนะคะ ต้องทำงานหนักนะคะ ทั้งงานหนักทั้งต้องแข่งกับคู่แข่งนะคะต่างๆนะคะ แต่นะคะคุณสามารถที่จะจัดการได้แน่นอนนะคะ ปัญหาใดๆที่เข้ามานะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้นะคะไพ่หนึ่งดาบนะคะปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะคุณ สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันได้นะคะจนประสบความสำเร็จนะคะมงกุฎแห่งชัยชนะนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาต่างๆนะคะ คุณสามารถจัดการได้และได้รับชัยชนะด้วยบางคนบางท่านได้เริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่ๆนะคะที่จะทำเงินให้กับคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะบางคนบางท่านอาจจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะครอบครัวนะคะ ทำธุรกิจที่บ้านแบบนี้ก็ได้นะคะค้าขายนะคะหรือไม่ก็อาจจะทำออนไลน์นะคะทำที่บ้านของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีงานเสริมนะคะมีงานเสริม งานที่1งานที่2นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะคนนะคะขยันมากๆเลยนะคะ ไปเป็นนายหน้าขายของนะคะไป ทำธุรกิจนะคะเสริมขึ้นมานะคะเพื่อให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไงนะคะให้ระวังนะคะอาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณนะคะแล้วอาจจะได้คืนยากๆด้วยนะคะฉะนั้นขอให้คุณระมัดระวังด้วยนะคะชาวราศีมีนนะคะในเดือนเมษายนนี้จะมีคนมาหยิบยืมตังคุณนะคะหรือไม่ก็ให้ระวังขโมยขโจรด้วยนะคะ แต่ว่าอีกข้อนึงก็คือคุณจะรวยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยทีเดียวนะคะ คุณจะดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะมีคนนะคะมา มอบความรักมาเสนอความรักให้กับคุณนะคะแต่นะคะคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ คุณยังเลือกอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง ความรักนะคะ หรือว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะมีคนมาเสนอ บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะแต่คุณเหมือนคุณคิดอยู่นะคะคุณนิ่งนะคะ มันเหมือนคุณมีอะไร มีความหมายมีคำตอบในใจของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนช่างเลือกทีเดียวนะคะชาวราศีมีนนะคะ การเงินปังนะคะตอกย้ำนะคะราชินีเหรียญ ขอให้คุณสู้นะคะขอให้คุณไม่ท้อนะคะ อุปสรรคใดๆนะคะจะมีเข้ามาก็ตามนะคะขอให้คุณสู้ขอให้คุณจัดการวางแผนอย่างชาญฉลาดนะคะด้วยไหวพริบของคุณความเก่งความสามารถของคุณนะคะคุณเก่งอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะเข้ามาท้าทายคุณแต่คุณสามารถจัดการได้นะคะอาจจะมีคู่แข่งเยอะนะคะอาจจะมีคู่แข่งเยอะ คุณอาจจะโดนลักลอบ โดนเอาสูตรไปแบบนี้ก็ได้นะคะ คู่แข่งเยอะคุณต้อง บางคนบางท่านต้องจัดการกับคู่แข่งด้วยนะคะ สรุปนะคะชาวราศีมีนนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เริ่มงานใหม่ๆนะคะที่ เงินดีสำหรับคุณมากๆบางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะ ได้ งานนะคะที่บ้านของตัวเองด้วยนะคะ ปัญหาใดๆคุณจัดการได้แล้วก็คุณปังที่สุดปังมากๆนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินให้กับคุณนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ Improving Health นะคะ ทำตัวของคุณให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ หมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ Remain Positive ทุกอย่างยังคงเป็นบวกนะคะ อาจจะมีอะไร เข้ามาบ้างนะคะ เพื่ออาจจะทดสอบคุณนะคะ แต่ทุกอย่างยังคงเป็นบวก ต่อคุณนะคะ คุณยังทำได้นะคะ Helpful people คุณสามารถที่จะร้องขอให้คนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคุณได้นะคะ ถ้า คุณมีปัญหานะคะ เขานะคะ มีคนที่จะพร้อมช่วยเหลือคุณนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นพี่ชายของคุณนะคะ เป็นพ่อของคุณก็เป็นได้นะคะ การเงินของคุณนะคะ จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ การเงินปังมากๆนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ แม่หมอนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนนะคะ มีการงานที่ดีนะคะ การเงินที่ดี ความรักที่ดี สุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ดีนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ